ความรู้สึกของคุณกับคู่ Twinflame ที่รู้สึกเหมือนกันและตรงกันจะมีอะไรบ้าง เมื่อได้เจอกันครั้งแรก ความรู้สึกของคุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างมาก คุณรู้สึกกับเขาแบบไหน เขาก็รู้สึกกับคุณแบบนั้น ถ้าคุณชอบรักและหลงใหลเขามากๆ เขาก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณ คุณรักและโหยหาเขา เขาก็รักและโหยหาคุณเช่นกัน แต่ในบางครั้งก็เหมือนว่าเขามีโอกาสที่จะเงียบหายไป จริงๆแล้วทุกครั้งที่เขาเงียบหายไป สาเหตุก็เพราะว่าคุณหรือเขาอาจจะมีการโหยหากันมากจนเกินไป มันเลยมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันไป เพื่อให้คุณทั้งคู่กลับมารักตัวเอง และก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าที่เขาหายไปเขาไม่ได้รักคุณ จริงๆ คุณก็อยู่ในหัวเขาเหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เช่นกัน แต่ภารกิจของคุณกับเขาในช่วงแรกๆ คุณกับเขาต้องห่างกันเพื่อไปตื่นรู้ก่อน แต่ในใจลึกๆ เขาก็ยังรักและก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอด แต่แค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้มาเจอกันก็เท่านั้น หลังจากที่คุณกับเขาได้เจอกัน คุณทั้งคู่จะไม่สามารถรักใครได้อีกเลย คุณก็รักเขามากที่สุด เขาก็รักคุณมากที่สุดเช่นกัน